สวัสดีครับวันนี้ผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชยนะครับเก็บมาเล่าเอามาฝากวันนี้มาในสไตล์บรรยากาศออฟฟิศนะครับวันนี้มาดูที่ออฟฟิศนะครับผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชยนะครับ ออกทำงานทุกวัน แล้วก็มีความสุขในการทำงานนะครับหลายๆอาชีพท่านเคยได้ยินไหมครับว่า ทุกๆอาชีพเราจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อ เพื่อนร่วมอาชีพของเรานะครับทุกอาชีพแล้วก็ต่อ ประชาชนถ้าเป็นหน่วยงานราชการนะครับ อย่างเช่นตัวแทนประกันชีวิตนะครับก็มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อผู้ประกันบริษัทและเพื่อนร่วมอาชีพ บริษัทหมายถึงว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตต่อผู้ประกันมีอะไรเราต้องชี้แจงให้ลูกค้าทราบทุกประการในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆ นะครับต่อผู้ประกัน บริษัทนะครับเราต่อบริษัทนี้หมายถึงว่าลูกค้าชี้แจงในเรื่องข้อมูลอะไรมาเราก็ต้องแจ้งให้บริษัททราบทุกอย่าง นะครับและก็เพื่อนร่วมอาชีพเพื่อนร่วมอาชีพก็คือเพื่อนที่เป็นตัวแทนด้วยกันกับเราเพื่อนที่เป็นผู้บริหารด้วยกันกับเราอยู่ในอาชีพเดียวกันเราอย่าไปกล่าวร้ายทับถมเขานั่นคืออีกข้อหนึ่งอันนี้คือข้อที่1นะครับมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อผู้เอาประกัน บริษัทและเพื่อนร่วมอาชีพนะครับนี่คือการที่เราเป็นตัวแทนประกันชีวิตเราออกพบลูกค้า ทุกๆวันเราก็ต้องลูกค้าซื้อประกัน นะครับเราจะต้องชี้แจงว่า1 2 3 4 5เงื่อนไขมันเป็นอย่างไร นะครับว่า1ถ้าท่านซื้อประกันโดยที่ท่านไม่ได้แจ้งข้อมูลข่าวสารหรือ เกี่ยวกับสุขภาพของท่านกับตัวแทนตัวแทนจะได้ชี้แจงในรายละเอียดในติ๊กว่าท่านเคยป่วยเป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันอะไรไหมตัวแทนว่าท่านบอกว่าเคยเป็นปุ๊บแล้วตัวแทนก็จะไปติ๊กว่าท่านเคยเป็นอะไรเป็นเบาหวานเบาหวานเท่าไหร่ท่านก็ต้องชี้แจงในเรื่องของสมุดคู่มือแล้วก็บริษัทก็จะออกหนังสือให้กับท่านไปตรวจสุขภาพนี่คือการมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อผู้เอาประกันนี่คือส่วนของตัวแทนนะครับบริษัทนะครับคือชี้แจงให้บริษัททราบและก็เพื่อนร่วมอาชีพนะครับเพื่อนร่วมอาชีพนี้เราอย่าไปโจมตีกันโดยเด็ดขาดมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อการซื้อกันและกันทำงานตรงไปตรงมานะครับเราอยู่ใน ยุคของที่มันเป็นระบบดิจิตอลนะครับเราจะไปโกหกใครไม่ได้ตรวจสอบได้ด้วยข้อมูลเช็คดูว่า นายคนนี้พิทักษ์ชล ภูฆ้องไชยเนี่ยอยู่บริษัท AIA จริงไหม ถ้าอยู่จริง ทำงานจริงไหมเป็นคนอย่างไรทำซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ไหมเนี่ยครับเราสามารถตรวจสอบได้ทุกวันนี้นะครับคุณจะปกปิดใครไม่ได้แล้วนะครับคุณจะไปพูดอ้ำอ้ำอึมอึม บางมาดบางฟอร์มไม่ได้แล้วนะครับมีอะไรก็ต้อง เปิดเผยข้อมูลให้กับคุณลูกค้าทราบนี่คือมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อผู้เอาประกันนะครับท่านที่เป็นคุณลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับถ้าท่านจะซื้อประกันท่านต้อง มองคำนึงถึงว่าตัวแทนคนนั้นมีความจริงใจ ไหมในการที่เขาลงไปขายให้กับท่านเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างให้ครบถ้วนสมบูรณ์ไหมนะครับชี้แจงปัญหาต่างๆนะครับนี่คือในเบื้องต้นนะครับต้องพิจารณาในเรื่องของตรงนี้ ทุกครั้งนะครับ หรือว่าถ้าบางท่านอาจจะเป็นลูกหลานของเรานะครับ เราก็ช่วยสนับสนุนก็ถือว่าสุดยอดนะครับ แต่ก็ขอให้ลูกหลานนะครับ บอกเขาว่าให้มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อวิชาชีพของเขาเนี่ยครับ ก็คือการที่เราได้ทำงานกับตัวแทนประกันชีวิตทำงานกับตัวแทนประกันชีวิตยังไง ก็คือท่านซื้อประกันนั่นแหละตัวแทนประกันชีวิตก็จะทำงานให้กับท่านดูแลท่าน เปรียบเสมือนเป็นเครือญาติ เปรียบเสมือนเป็นความอบอุ่นอย่างหนึ่งที่มีตัวแทนประกันชีวิตอย่างมืออาชีพอย่างเราทีมเราดูแลท่าน หลาย ๆ อย่างที่ผมพูดไปนี้ ถ้าท่านไม่เข้าใจอะไรท่านให้เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิป หรือไปที่ inbox ของผมได้นะครับ ไม่เข้าใจอะไร ผมจะสามารถชี้แจงข้อมูลข่าวสารให้กับท่านได้ทราบนะครับ ในส่วนที่เป็นสาระสำคัญนะครับ ที่เปิดเผยได้ ขอฝากกับท่านผู้ชมไว้ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ